ดาราอินฟูทั้งหลายนะฮะที่ก่อนหน้านี้เคยไปไลฟ์สดแล้วโอ้นักข่าวนับกัน
โดนด้วยไหม
ยี่สิบสามสิบ คนอย่างนี้จะโดนไหมฮะ
มันก็ต้องโดนอยู่แล้วนะครับจะไปยกเว้นได้ไงล่ะครับไม่มีกฎหมายนะครับก็บอกว่าคนนี้เป็นนักร้องนะคนติดตามเยอะนะอ่าเป็นพิธีกรทีวีนะอันนี้เรา
อุ้ยเหรอ
เออ
ไม่ต้องไปดำเนินคดีกับเขาไม่มีนะฮะกฎหมายในประเทศไทยครับ
ทีนี้เขาผิดอะไรด้วยอะคะพี่เดย์ในเมื่อในเมื่อดาราดารานักร้องที่ถูกจ้างไปเนี่ยเขาก็คือรับงานทำงานปกติเขาจะโดนข้อหาอะไรด้วยอะคะพี่เดย์
เพราะฉะนั้นทุกคน ฮะ ฮะ ใช่ ข้อหาเนี่ยอันดับแรกเท่าที่ผมถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจคือร่วมกันโฆษณานะในลักษณะที่ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคนะ
อืม
ค่ะ
โอ้ย
ช่วยกันเชียร์ให้คนมาซื้อสินค้ามาอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห
อ่า
ที่ได้รับครั้งละสามแสนสองแสนห้า
โหน่ากลัว
ว้าว
หมื่นอะไรบ้างเนี่ยพวกนี้โดนอยู่แล้วข้อหาเรื่องกฎหมายสคบโดนแต่จะรวมช่อจะโดนฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ก็
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับกรณีนะฮะ
โอ้โห
ต่ำสุดต่ำสุดดาราอินฟูที่เคยไปร่วมไลฟ์โทษคืออะไรพี่เดย์
นะครับ ก็โฆษณาเกินจริงนะครับร่วมกันแหกตาประชาชนนี่ก็หกเดือนอยู่แล้วโดนอยู่แล้วครับ
โดนจำคุกเหรอ
นะครับ โทษจำคุกไม่เกินหกเดือนแต่ถ้าไม่เคยกระทำความผิดเลยเพิ่งกระทำความผิดครั้งแรกก็อาจจะรอการลงโทษก็เหมือนกับพวกโฆษณาถั่งช่งถั่งเช่า
อ๋อ
อาหารเสริมที่โดนมาน่ะลองเข้าไปดูใน YouTube ไปเยอะแยะไปดารานักร้องอ่ะโดนเต็ม
อืม
นะครับ
โอ้โห
ฮะ
เห็นแก่เงินไม่ได้คำนึงถึงศีลธรรมไม่ตรวจสอบอะไรเลย
โอ
นะใครจ้างกูก็เอาหมดอ่ะเพื่อเงิน
้
สะเทือนใจนะสะเทือนใจอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเรื่องดาราโดนด้วย
อย่างเดียวไม่ได้คำนึงเลย
<laughs> เริ่มพี่เป็กกี้เริ่มร้อนๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่สะเทือนใจพี่เดชสะเทือนใจ
อ้าวทีนี้ครับเมื่อกี้พี่เดชาพูดเรื่องหนึ่งผมสนใจอย่างหนึ่งคือบอกว่าคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยจริงๆถ้าชดใช้เหมือนอย่างที่ตอนนี้ทุกคนไปขายทองขายเพชรกันที่ร้านห้างทองไม่ทัก ถ้าชดใช้ทุกคนอ่ะมันมีโอกาสจะรอดไหมหรือเอาตรงๆเลย
มันก็ศาลก็จำคุกไปนะฮะแต่แล้วก็รอการลงโทษนะครับไม่ติดคุกครับ
ค่ะ ที่
แสดงว่ามีโอกาสแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์มีโอกาสรอดคุกถูกไหมฮะถ้าพูดกันตรงๆแล้วพี่เดชาอ๋อ
นะครับ ใช่ครับถ้าถ้าถ้ายอมรับซื้อทองอะไรคืนหมดเนี่ยรับสารภาพไปนะครับแต่ต้องรับสารภาพนะ
อ่า
ค่ะ
ครับคราวนี้รับสารภาพปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นคดีฟอกเงินน่ะเขาจึงไม่ยอมรับนะเขาผมว่าเขากลัวโดนยึดทรัพย์มากกว่าคดีฉ้อโกงประชาชนน่ะ
อืม อืม โอ้
พี่เดทีนี้ถามหลายคนลุ้นอีกเรื่องหนึ่งคือเทาไม่เทาสองสามีภรรยาคู่นี้ถ้าไม่รวมการโฆษณาเกินจริงหรืออะไรก็ตามธุรกิจเทาหรือไม่เทา
ฮะ อะไร โอ้ตอบไม่ได้เดี๋ยวก็ฟ้องเอาเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนแล้วเอางี้ดีกว่า
อืม
ค่ะ
ครับ
นะแล้วพี่น้องประชาชนก็คิดในใจกันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาตกเป็นผู้ต้องหาแต่เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์เทา
อืม อืม
ค่ะ
ไม่เทาพี่น้องกับประชาชนลองลองดูแล้วกันแต่วันนี้เขาใส่เสื้อขาวนะสองคนน่ะ
ฮะ
อ่ะใช่
อ่า
ไม่แล้วคุณไปว่าเขาเทาได้ไงเขาใส่เสื้อขาวทั้งคู่เลย
ไม่ได้ว่าถามพี่เดย์เฉยๆถามเป็นความรู้ทีนี้ไอ้เทาอ่ะมัน
<laughs> เออ
เทา
ไม่ใช่เรื่องการโฆษณาเทานี่คือธุรกิจสีเทาที่มันเป็นการ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะเขาใส่เสื้อขาวโอเคตามนั้น
อืม
แต่ก็รอสักครู่นะครับเขากำลัง ตรวจสอบเส้นทางเงินอยู่
อ่า
อืม
ผมว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้าเท่าที่ทราบนะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง